แต่น้ำใส
แต่วันนี้พี่ขับรถมาหรือนั่งเครื่องมา
ขับรถมาจากกรุงเทพนั่งเครื่องมาครับ แล้วพอดี พี่เขาอีกคนหนึ่งขับรถมา มาแข่งกีฬาเทนนิสไงที่สุราษฎร์ก็เลยมาเที่ยว ครับ
ใครมาแข่งครับ
เนี่ยแข่งทั้งหมดเลย
อืม
แข่งกีฬาเทนนิสกันครับ
ชนะไหม
แพ้ครับ
<laughs>
แพ้ก็เลยมีโอกาสที่เขาแข่งจบแล้วล่ะลูกวันที่สามวันที่สี่เขาแข่งสองวัน
บอกว่า
แพ้เป็นพระ
แพ้ก็เอาประสบการณ์นะ
แพ้เป็นพระใช่ไหม
แพ้เป็นพระชนะ แต่
เขาบอกว่า
เอาประสบการณ์
รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย
ครับ ใช่ครับผม
สวยมาก
เออแต่สวยนะ
สวยมาก
โอ้น้ำเย็นดีว่ะ เควิน
อืม
คู่
เฮ้ยกูไอ้นู่น
โอ้แต่สวยนะบรรยากาศดีจังอืม
เนี่ยพอเข้ามาในนี้สวยมากเลย ไม่ได้ล่องเรือนี่ถือว่าพลาดเลยอ่ะ
เออใช่ ดีแล้วที่เขาแนะนำให้เราล่องเรือ
อืม